สวัสดีครับ พบกับไก่อีกแล้วนะครับเป็นงานฉลองพระที่นั่งวิมานเมฆร้อยปีหรือพระราชวังดุสิตวันนี้ ไก่จะพาไปดูองค์ที่สี่ แม้อยากจะเกริ่นนำสักนิดนึงองค์ที่สี่เนี่ยดูไปจะเกิดความรู้สึกซาบซึ้งประทับใจ ระลึกถึงนึกถึงพระองค์ท่าน ด้วยหนึ่งการเฉลิมฉลองด้วยคนทั้งประเทศได้ร่วมเงินกันสร้างองค์ พระบรมรูปทรงม้า แล้วหลังจากนั้น ชีวิตก็เปลี่ยนไป เกิดอะไรขึ้น ต้องติดตามกันเองแล้วคุณจะรู้ว่าตรงนี้คุณจะรู้สึกอย่างไร คุณค่าตรงนี้คุณจะดื่มด่ำกับมิวสิคล
ความรู้คู่เปรียบด้วยกำลังกายเฮย สุจริตคือเกราะบังสัตว์พร้อง ปัญญาประดุจดัง อาวุธ กุมสติต่างโลป้อง อาจแกล้วกลางสนาม
นั่นแหละ นายคนัง พระราชทานให้มาอยู่พระตำหนักพระวิมาดาเธอ
ไหนคะนาง ต้นเรื่องเงาะป่า
พระราชนิพนธ์ที่ยังนำมาเล่นกันอยู่เรื่อยมา ใน
เงาะน้อยเงาะใหญ่ไปคึกคึก อึกกระทึกเลื่อนลั่นสนั่นป่าเต้นโลดลากเลือกเลือกตาถกขาขยงเก่งกอย จับจับปังปังประดังเสียงดังแผ่นดินจะเอียงสุดดอยกวัดแกว่งโบเล่าเป่าลูกลอยถูกนกตกพลอยแย่งกัน
เอย ทักทักทึกทึกนึกคเมนจะใครเคยเห็น เจ้าสามวัย ได้พบในฝัน มันไม่เหมือนจริงใจเจ้าจะนิ่งอยู่ได้ชะไหน หน้ากลุ่มหน้ากลิ่มหน้ายิ้มละไม จะซ่อนเท่าไรก็ปิดไม่มิดเลย เอ่ย โอ้แม่สีเอ่ย แม่รวยระรื่นเอ่ย แม่มีมารยาทแม่พูดเพราะเอ่ย น้ำเสียงช่างสนอเหมือนหนึ่งใจพี่จะขาดฟังเจ้าร้องลำนำยิ่งซ้ำพิศวาสพี่ไม่วายไม้มาดรักแม่เสียงเพราะเอ่ย เอ่ย ทักทักทึกทึกนึกคเมนจะใครเคยเห็น เจ้าสามวัย ได้พบในฝัน มันไม่เหมือนจริงใจเจ้าจะนิ่งอยู่ได้ชะไหน หน้ากลุ่มหน้ากลิ่มหน้ายิ้มละไม จะซ่อนเท่าไรก็ปิดไม่มิดเลย เอ่ย หุ่มได้ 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 เอ่ย ทักทักทึกทึกนึกคเมนจะใครเคยเห็น เจ้าสามวัยได้พบในฝัน มันไม่เหมือนจริงใจเจ้าจะนิ่งอยู่ได้ชะไหน หน้ากลุ่มหน้ากลิ่มหน้ายิ้มละไม จะซ่อนเท่าไรก็ปิดไม่มิดเลย เอ่ย น่าฟังเนาะน่าฟัง ช่างสั่งช่างสอนขออวยพรให้อยู่ด้วยกัน ให้หันษา บ่เอ็ดบ่แอด ไว้โหหุยหาเหมือนซากุนาในไพศาล สำราญรัง เอ่ย น่าฟังเนาะน่าฟัง ช่างสั่งช่างสอนขออวยพรให้อยู่ด้วยกัน ให้หันษา บ่เอ็ดบ่แอด ไว้โหหุยหาเหมือนซากุนาในไพศาล สำราญรัง เอ่ย
สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เนื่องในงานพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก ที่จัดขึ้นในโอกาสที่เสด็จดำรงสิริราชสมบัติครบ สี่สิบ ปี
พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรทั่วไทย รวมทั้ง ต่างชาติที่เขามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารได้รวมกันถวายเงิน ตามกำลังศรัทธา สร้างพระบรม รูปทรงมา
ประดิษฐานไว้ที่ลานพระราชวังดุสิต และในโอกาสเดียวกันนั้นเอง พระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมาร ได้ขอพระบรมราชานุญาต ถวายพระราชสมัญญาว่า
พระ ปิย มหา ราช
คุณพี่คะ คุณพี่ คุณพี่คะ คุณพี่
มีอะไรหรือแม่สาย ลุกขึ้นมาทำไมดึกดึกดื่นดื่น
คุณพี่คะ นั่น ดาวหางใช่ไหมคะ โอ้ย สว่างเหลือเกิน
ดาวหางฮันเล่ล่ะแม่สาย
ดวงโตนัก หัวอยู่ตรงนี้ แต่หาง พาดไปถึงนู่น จริงหรือไม่คะ ที่เขาว่ากันว่า ดาวหาง เป็นราง
พูดอะไรกันเช่นนั้นแม่สาย คิดให้หวั่นไหวกันไปเสียเปล่าๆดาวหางก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเท่านั้น เพียงแต่นานๆจะได้เห็นกันสักครั้งหนึ่ง
ฉันก็อยากจะเชื่ออย่างนั้นเหมือนกัน คุณพระคุณเจ้า ขออย่าให้มีเรื่องเดือดร้อนอะไรมาสู่บ้านเมืองเราเลย เจ้าพระคุณ
เออเป็นคนที่เทิดทูน เอ่อ พระบรมมหากษัตริย์ไทย เป็นคนที่รักและเทิดทูนแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนไทย เราเกิดอยู่ในผืนแผ่นดินไทย ถ้าเราทำอะไรได้เกี่ยวกับประเทศชาติ เกี่ยวกับศาสนา เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ เป็นสิ่งที่เชิดชู เป็นสิ่งที่ควรจะให้คนทั้งประเทศได้รู้จักว่าพระมหากษัตริย์ไทยได้ทำอะไรไว้ให้กับประเทศชาติเราบ้าง ในส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ก็จะบอกว่า นี่แค่พระองค์เดียวได้ท่านทำอะไรไว้บ้าง แต่ยังมีอีกทุกๆพระองค์ และอีกหลายๆพระองค์ต่อมาได้ทำอะไรไว้กับประเทศชาติ เพราะฉะนั้น ดูกันต่อไปนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจไก่ กดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้ไก่ ไก่จะได้หาอะไรสนุกสนุกหาอะไรที่ดีๆ มาฝากกับแฟนๆของไก่บ้าง ขอบคุณครับ